สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็มีเรื่องราวข่าวคราวของชาวสวนยางเอามาบอกกล่าวและก็รายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบเหมือนเช่นเคยทุกวันนะครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกก็มาดูที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับผม วันนี้ก็ยังดีขึ้นครับ เพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับ แล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นๆกันบ้างนะครับ มาที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าปรับตัวลดลงไปที่ สามสิบห้า สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคากลางก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าปรับตัวลดลงไปที่ สิบสี่ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับและสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวสวนยางพาราถึงจะได้ขายในราคากลางที่ตรงนี้ก็คือ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าปรับตัวลดลงมาที่ ห้าสิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับผม และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมการซื้อขายตารางการขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ